สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยสภาพดีพร้อมอยู่เลย เจ้าของขายเอง แปลงนี้มีบ้าน2หลัง บนพื้นที่5ไร่ครับพื้นที่กว้างขวางมากๆ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับ ติดถนนดำด้วยทำเลดีเดินทางสะดวกเป็นสไตล์บ้านสวนครับ มีผลไม้หลากหลายชนิด แล้วก็วางระบบน้ำไว้เรียบร้อย สามารถสานต่อกันได้เลยนะครับ ในพื้นที่มีบ่อน้ำด้วยขนาด 200 ตารางวา ไม่ต้องกลัวขาดแคลน ดึงน้ำมารดต้นไม้ในสวนได้สบาย มีผลไม้หลากหลายชนิดครับ อย่างเช่น มะนาว ส้มโอ ขนุน น้อยหน่า มะขามป้อม มะขามหวาน มะขามเปรี้ยว มีครบๆเลย และก็ยังมีไม้ป่า ไม้เศรษฐกิจด้วยครับ อย่างเช่น ไม้พยุง ไม้ประดู่ ไม้สะเดา มะฮอกกานี พืชผักสวนครัว ไม้ดอกไม้ประดับอีกเยอะครับ ตรงนี้ทำเลดี น้ำไม่ท่วม ขายในราคาเพียง 2,990,000 บาทเท่านั้นนะครับ บ้าน2หลัง บนพื้นที่ 5 ไร่ครับโฉนดครุฑแดง แปลงนี้ตั้งอยู่ตำบลเด่นใหญ่ อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท ติดกับบึงฉวากของจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ใกล้โรงเรียนและวัดสระแก้วประมาณแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใกล้แหล่งท่องเที่ยวบึงฉวากด้วย ท่านใดสนใจก็สามารถไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ หรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม นัดดูที่ดูบ้าน สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปนี้ได้เลยนะครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ